เมื่อคุณวัย สี่สิบห้า บวก ทุกอย่างก็เริ่มเสื่อมลงตามวัย ถึงเวลาแล้วค่ะที่ต้องกลับมาดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่ตามมา ปวดข้อปวดเข่ากระดูกเสื่อม เวลาเดินมีเสียงดังก๊อบแก๊บ รวมไปถึงริ้วรอยเริ่มเยอะ และสายตาเริ่มฝ้าฟาง และเคยไหมคะที่ลองคอลลาเจนมาหลายอย่าง แต่ก็ยังไม่เห็นผล จนต้องซื้อมาหลายอย่างเพื่อทานเพิ่ม เพราะอยากดูแลทุกส่วนทำให้งบบานปลายไปมาก กระดูกประกอบไปด้วยสองส่วนที่สำคัญ คือแคลเซียมที่เน้นบำรุง เพิ่มความแข็งแรงให้กระดูก คอลลาพลัสเลือกใช้แคลเซียมแอลทรีโอเนตที่สกัดจากข้าวโพด และเป็นสิทธิบัตรจากอเมริกา สามารถดูดซึมได้ดีกว่าแคลเซียมทั่วไปถึง เก้า เท่า คอลลาพลัสเป็นสูตรที่พัฒนามาเพื่อดูแลสุขภาพวัย สี่สิบห้า บวกโดยเฉพาะค่ะ และเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์ที่นำเข้าจากญี่ปุ่น มีส่วนผสมที่มีประโยชน์ครบจบในกล่องเดียว โดยที่ไม่ต้องซื้อหลาย ๆ อย่างมาทาน โดยทานปริมาณต่อวันเยอะมาก ๆ คอลลาเจนทำหน้าที่เป็นกาวประสานให้แคลเซียม มีการยึดเกาะ เพิ่มความแข็งแรงของกระดูก ซ่อมแซม และป้องกันปัญหากระดูกเปราะกระดูกพรุน ส่วนผสมแคลเซียมแอลทรีโอเนต คอลลาเจนไตรเปปไทด์ คอลลาเจนไททู เมื่อ สาม ตัวนี้ทำงานร่วมกัน ช่วยลดปัญหาข้อเข่าเสื่อม ข้อเข่าอักเสบ อาการปวดต่างๆ ที่เคยปวดลดน้อยลง นอกจากนี้คอลลาพลัสยังมีส่วนผสมที่จำเป็นต่อการบำรุงสายตา นั่นคือลูทีนและซีแซนทีน ที่เน้นบำรุงสายตา ลดปัญหาจอประสาทตาเสื่อม คอลลาพลัสมีวิตามินซีจากผักและผลไม้นำเข้าหลายชนิด ช่วยผิวสว่างใส ลดปัญหาริ้วรอยลึก ช่วยให้คอลลาเจนดูดซึมได้ดีขึ้น ต้องการดูแลสุขภาพแบบจบครบในตัวเดียว เลือกคอลลาพลัสเพื่อสุขภาพที่ดีของเราในวันนี้เถอะค่ะ